วิทยาลัยเทคนิคอ่างทอง จัดโครงการอบรมการปฐมพยาบาลเบื้องต้น และการช่วยฟื้นคืนชีพ CPR ประจำปีงบประมาณ 2569 วันอังคารที่ 13 มกราคม 2569 วิทยาลัยเทคนิคอ่างทอง จัดโครงการอบรมการปฐมพยาบาลเบื้องต้น และการช่วยฟื้นคืนชีพ CPR ประจำปีงบประมาณ 2569 โดยได้รับเกียรติจาก ดร.ไพฑูรย์ สังสวัสดิ์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคอ่างทอง เป็นประธานในพิธีเปิดการอบรม พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณะดำเนินงาน นำโดยนายสุรศักดิ์ ริมสืบ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร และนายภัทรชัย ปุราธกา หัวหน้างานสวัสดิการนักเรียนนักศึกษา รวมถึงครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนนักศึกษา ลูกเสือวิสามัญเข้าร่วมกิจกรรมอย่างพร้อมเพรียง
ขอทำหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินการโครงการในวันนี้นะคะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โครงการอบรมการปฐมพยาบาลเบื้องต้น และการช่วยฟื้นคืนชีพ CPR ประจำปีงบประมาณ 2569 ซึ่งจัดขึ้นในวันนี้วันอังคารที่ 13 มกราคม พุทธศักราช 2569 ณ หอประชุมวิทยาลัยเทคนิคอ่างทองค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะวิทยาลัยเทคนิคอ่างทองนะคะได้ตระหนักถึงความสำคัญของการเตรียมความพร้อมให้แก่ครูบุคลากรนักเรียนและนักศึกษา ให้ได้มีความรู้และฝึกทักษะด้านการปฐมพยาบาลเบื้องต้น และการช่วยฟื้นคืนชีพอย่างถูกวิธี เพื่อให้สามารถช่วยเหลือตนเองและผู้อื่นในภาวะฉุกเฉินได้อย่างทันท่วงทีค่ะ และลดความสูญเสียจากเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนะคะ อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมให้ผู้เข้ารับการอบรมมีจิตอาสา มีความรับผิดชอบต่อสังคม และร่วมกันสร้างความปลอดภัย ภายในและภายนอกสถานศึกษาด้วยค่ะ ในช่วงนี้นะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านได้ร่วมไว้อาลัยนะคะ ขอเรียนเชิญคณะผู้บริหารคณะครูท่านวิทยากรบุคลากรและนักเรียนนักศึกษา ร่วมยืนสงบนิ่งเพื่อแสดงความอาลัย ทั้งหมดยืนค่ะ พร้อมกันนี้นะคะ ขอเรียนเชิญทุกท่านได้ร่วมไว้อาลัย และสดุดีวีรกรรมทหารกล้าแด่ทหารกล้าผู้เสียสละชีวิตศักดิ์ศรีของชาติ เป็นแบบอย่างแห่งความกล้าหาญความจงรักภักดี แด่คุณงามความดีและวีรกรรมอันทรงคุณค่า
เรียนท่านผู้บริหารนะครับอยู่แล้วก็เรียนท่านวิทยากรจากชมรมครูอาสา CPR เมืองหนึ่งสุพรรณบุรีนะครับวันนี้ที่ ท่านมาให้ความรู้ให้กับนักเรียนนักศึกษาของเรานะครับ วันนี้ถือว่าเป็นวันหนึ่งที่พวกเรานั้นได้รับโอกาสดีๆในเรื่องของการช่วยเหลือผู้อื่นนะครับ บอกแล้วนะครับว่าในหัวข้อโครงการเรื่องของการปฐมพยาบาลเบื้องต้นและการช่วยฟื้นคืนชีพเนี่ยถือว่าสำคัญครับเหตุผลเหมือนที่บอกว่า ชีวิตคนเรามีความสำคัญมากแต่การตัดสินใจเพียงเสี้ยววินาทีก็สามารถ ทำให้ความเป็นความตายอยู่ที่ตัวเรานะครับวันนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะครับวันนี้ที่พวกเราได้รับความรู้นะครับเรื่องของการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับ CPR ถือว่าเป็นปัจจัยพื้นฐานครับถ้าพวกเราได้ดูข่าวจะเห็นไหมครับว่าไปเจอคนที่ เกิดอุบัติเหตุฉุกเฉินถามว่ากว่าเราจะแจ้งให้ทางหน่วยปฐมพยาบาลมาเนี่ยอาจต้องใช้เวลาดังนั้นการตัดสินใจแค่เสี้ยววินาทีหนึ่ง ทำให้คนรอดหรือไม่รอดได้นะครับวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ทาง ชมรมครูอาสานะครับ CPR เมืองหนึ่งสุพรรณบุรีนะครับมาอบรมให้กับพวกเรานะครับวันนี้จะเห็นว่า มีความพร้อมมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆที่จะให้พวกเราฝึกนะครับก็เชื่อว่าการอบรมในครั้งนี้ อย่างน้อยพวกเราได้มีความรู้พื้นฐานการปฐมพยาบาลเบื้องต้น นะครับเบื้องต้นแรกว่าถ้าเจอ ใครที่เกิดอุบัติเหตุต่างๆเราจะทำยังไงให้ถูกต้องเพราะเชื่อว่าการที่เราเจอคนที่ประสบอุบัติเหตุเนี่ย ถ้าเราช่วยผิดวิธีนะครับชีวิตเปลี่ยนเหมือนกันนะครับดังนั้นถ้าวันนี้เราได้รู้หลักการช่วยเหลือชีวิตคนนะครับก็อาจจะทำให้ คนผู้นั้นมีดวงชะตาที่จะอยู่ต่อในโลกใบนี้ได้นะครับต้องใช้คำนี้เลยนะครับดังนั้นพวกเรานี่แหละคือบุคคลสำคัญนะครับโดยเฉพาะวันนี้ พวกเราที่มาอบรมในวันนี้นะครับถือว่าได้รับโอกาสที่ดีนะครับวันนี้เราอยู่ระดับชั้นปวช 1นะครับที่เรียนลูกเสือนะครับก็ถือว่าการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเป็นส่วนหนึ่งที่พวกเราต้องรู้ไว้ไม่แน่ใจว่า เราจะไปเจอเหตุการณ์นี้หรือไม่แต่วันนี้เราเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนนักศึกษาเรานะครับอนาคตข้างหน้าเราอาจจะเป็นหนึ่งในผู้ที่จะช่วยเหลือผู้อื่นก็ได้นะครับก็อยากให้พวกเรานั้นมุ่งมั่นตั้งใจในการฝึกปฏิบัตินะครับเพราะนั้นพี่ๆมาวันนี้ เหมือนที่บอกแล้วครับคำว่าครูอาสาเนี่ยเขาอาสามาที่จะมาถ่ายทอดความรู้ให้กับพวกเรานะครับ เขาเต็มใจที่จะมาสอนพวกเราก็อยากให้พวกเรานั้นมีความตั้งใจในการอบรมนะครับก็จะเชื่อว่า นักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคอ่างทองทุกคนนั้นมีความตั้งใจอยู่แล้วนะครับในการที่จะทำความ ดีบอกแล้วนะครับว่า เกิดมาทั้งทีเราสามารถทำความดีให้กับตัวเราเองนะครับมันอาจจะไม่ได้เห็นผลชาตินี้แต่ก็ได้อานิสงส์สิ่งดีๆที่พวกเราได้ทำในครั้งนี้ในการช่วยเหลือผู้อื่นสำคัญที่สุดนะครับก็ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทาง ฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษานะครับในการจัดโครงการนี้ขึ้นมานะครับเรื่องของ ลูกเสือนะครับให้กับลูกเสือของเราเพื่อให้ ลูกเสือของวิทยาลัยเทคนิคของเรานั้นได้มีความรู้เรื่องของการปฐมพยาบาลเบื้องต้นและการช่วยฟื้นคืนชีพ CPR ในครั้งนี้นะครับสุดท้ายก็ผมไม่มีอะไรมากก็ต้องขอขอบคุณทางคณะวิทยากรทุกท่านนะครับที่มาอบรมในวันนี้แล้วก็ขอขอบคุณทางคณะกรรมการดำเนินงานก็ขอเปิดโครงการการอบรมในครั้งนี้ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณนะคะท่านรัฐมนตรีสายสมัยผู้จัดการวิทยาลัยเทคนิคอ่างทองประธานในพิธี ลำดับต่อไปค่ะ
การจัดโครงการครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจและทักษะด้านการปฐมพยาบาลเบื้องต้นและการช่วยฟื้นคืนชีพ CPR อย่างถูกวิธี
ปฏิบัติ โอเค ประเมินการหายใจ มือที่อยู่ข้างศีรษะครับวางไว้ที่หน้าผากกดไว้ให้หน้ามันแหงนขึ้น กดไปเลย พร้อมพร้อม ก้มลงไปให้แก้มใกล้จมูกไม่ต้องเอาให้หอมดิโอ้โห เอาแก้มให้หุ่นหอมนะครับสมมติว่าไม่หายใจเราจะขอความช่วยเหลือชูมือขึ้นมา ขอความช่วยเหลือเวลาเราขอความช่วยเหลือให้เรากวักมือนะช่วยด้วยช่วยด้วย มีคนหมดสติไม่หายใจ ช่วยโทรแจ้ง1669แล้วเอาเครื่อง AED มาด้วย เอามือลงข้างที่ไม่ถนัดชูมา2 นิ้ว จิ้มไปทางกึ่งกลางหน้าอกหอมไว้กึ่งกลางหน้าอกอยู่ไหนจิ้มไว้ เลื่อนมาลูกอันนั้นมันสะดือ เอาส้นมือทับปลายนิ้ว ส้นมือทับปลายนิ้วปลายนิ้วอยู่นี่ส้นมืออยู่นี่เอาทับไว้ เสร็จแล้วดึง2 นิ้วออก เอามากุมมือ กำมือ แขนตึงโน้มตัวข้างหน้า คุกเข่าสูง คุกเข่าสูงโน้มอีกครับโน้มอีก พร้อมแล้ว สองถูกตามสอง ประมือการหายใจ วางไว้ที่หน้าผากนะครับมือข้างที่ตาไว้ที่หน้าผากมือข้างหนึ่งวางไว้ที่ท้อง ก้มลงไปให้แก้มใกล้จมูกหันหน้าไปทางปลายเท้าก้มไป หันหน้า นับ1 ถึง 5นับ ไม่ได้ลูกนับ สามคุณตามดูสาม ขอความช่วยเหลือ ชูมือขึ้น สมมติว่ามีคนเดินไปไกลเราพูดว่าช่วยด้วยช่วยด้วย มีคนหมดสติไม่หายใจ ช่วยโทรแจ้ง1669แล้วเอาเครื่อง AED มาด้วย เอามือลงข้างที่ไม่ถนัดชูมาสองนิ้ว ไม่ถนัดนะ จิ้มไปตรงกึ่งกลางหน้าอกเลย กึ่งกลางหน้าอก ข้างที่ถนัดเอาส้นมือทับปลายนิ้ว ดึงสองนิ้วออก เอามากุมมือ กำมือ แขนตึง โน้มตัวข้างหน้า หรือคุกเข่าสูง ฟังจังหวะฟังจังหวะ ผ่านไป1 นาทีครับ
เนื่องจากปัจจุบันมีแนวโน้มการเกิดอุบัติเหตุและเหตุฉุกเฉินทั้งในสถานศึกษาและชุมชนเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งการมีความรู้และทักษะที่ถูกต้องจะช่วยให้สามารถช่วยเหลือตนเองและผู้อื่นได้อย่างทันท่วงที ลดความสูญเสียและสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างยั่งยืน การอบรมเป็นการให้ความรู้เชิงปฏิบัติการ ครอบคลุมหัวข้อสำคัญได้แก่ หลักการช่วยชีวิตและห่วงโซ่การรอดชีวิต การกดนวดหัวใจ CPR การช่วยเหลือเด็กจมน้ำ การจัดท่าผู้ป่วยอย่างถูกวิธี การปฐมพยาบาลเบื้องต้น การดูแลสุขภาพ รวมถึงการฝึกใช้อุปกรณ์กดนวดหัวใจ และเครื่องกระตุ้นหัวใจไฟฟ้าอัตโนมัติ AED ในการนี้วิทยาลัยเทคนิคอ่างทองได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิและมีประสบการณ์ด้านการแพทย์ฉุกเฉินได้แก่ คุณมนัสอุ่นอ่อน ครูนัทและคุณรัศมีปานเฟือง ครูเจน พนักงานฉุกเฉินทางการแพทย์จากสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ ถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์แก่ผู้รับการอบรมอย่างใกล้ชิด โครงการดังกล่าวนับเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมสำคัญในการสร้างความตระหนักด้านความปลอดภัย เสริมสร้างจิตอาสา และพัฒนาทักษะชีวิตที่จำเป็นให้แก่ครู บุคลากร และนักเรียนนักศึกษา สามารถนำไปใช้ได้จริงในภาวะฉุกเฉินต่อไป
อีกครั้งหนึ่งค่ะ ในช่วงต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญผู้รองสุรศักดิ์หนึ่งศูนย์นะคะรองผู้ในการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา ได้กล่าวแสดงความขอบคุณแล้วก็ให้โอวาทพวกเราอีกครั้งหนึ่งค่ะเชิญค่ะ
ก่อนที่จะขอบคุณคณะวิทยากรแล้วก็บอกอะไรพวกเราเล็กน้อยผมขอสองคำถาม นะครับคำถามนี้เป็นคำถามที่ คณะคุณครูและพวกเรา ต้องควรรู้นะครับคำถามแรก ถ้าเกิดไปเจอเคสอุบัติเหตุ เมื่อกี้เห็นแล้วว่าเขาทำ CPR คำถาม เขาประสบอุบัติเหตุ เราทำ CPR ได้หรอ
เรายังเน้นในเรื่องของการประเมินเป็นหลักครับ การทำ CPR เนี่ยจริงๆมันเขาเรียกอะไรนะมันเป็นการช่วยเหลือของภาคประชาชนไปแล้วที่ไม่ได้เป็นต้องเป็นบุคลากรทางการแพทย์แต่เราก็มั่นใจครับว่าคนคนนั้นเนี่ยหมดสติไม่หายใจจริงๆเพราะอะไรครับเพราะอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเราช่วยเหลือคนแบบผิด นั่นเท่ากับเราซ้ำเติมผู้บาดเจ็บครับผม
ครับขอบคุณครับคำถามอีกหนึ่งคำถาม การทำ CPR สมมติ นักเรียนนักศึกษาไปพบเจอผู้หมดสติในชุมชนที่มีตาสีตาสา เด็กทำ CPR โดยชุมชนนั้นไม่รู้เฮ้ยเอาไปส่งโรงพยาบาลเอาขึ้นรถส่งโรงพยาบาล เด็กก็เอาไปจะ CPR หรือส่งโรงพยาบาล ตรงนี้ควรที่จะ CPR จนรถกู้ชีพมาถึงหรือตกใจเอาขึ้นรถกระบะไปโรงพยาบาล
โอเคครับขอบคุณท่านรองครับอย่างนี้ครับต้องเรียนแบบนี้ว่าอันนี้ทางความเชื่อของเราที่เป็นคำว่าชาวบ้านชุมชนจริงๆเราเข้าใจว่าการไปถึงโรงพยาบาลที่เร็วที่สุดจะทำให้เขารอดชีวิต ที่สุดแต่จริงไม่ใช่เลย ในกระบวนการ ช่วยเหลือและจุดเกิดเหตุแล้วรอทีมมา เรามองภาพตามนะว่าถ้าเราเอาขึ้นรถ แล้วไปส่งโรงพยาบาล เราจะทำหน้าที่ได้แค่ขับรถ เพื่อใช้ความเร็วไปโรงพยาบาล แต่ในระหว่างทางเราไม่มีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นหรือการช่วยเห ใดๆที่เกิดขึ้นเลย ในมุมกลับกันครับ เราให้การช่วยเหลือปฐมพยาบาลณจุดเกิดเหตุประสาน1669และ169ก็แนะนำวิธีการช่วยเหลือคุณ ในระหว่างที่ทีมฉุกเฉินมาถึงณจุดเกิดเหตุนั่นหมายความว่าไม่ว่าจะเป็นเวลา5นาที10นาทีหรือ15นาที ทุกเวลาที่คุณรอทีมกู้ชีพยังมีการช่วยเหลืออย่างถูกวิธีนายก็เลยอยากจะบอกทุกท่านว่า เป็นที่ความคิดเป็นที่หมายถึงว่าเราควรจะ ให้การช่วยเหลือณจุดเกิดเหตุดีกว่าการนำส่งเองด้วยตัวของท่านเองนะครับ
ครับขอบคุณครับนักเรียนศึกษา ถ้าเกิดเราไปเจอ ผู้หมดสติ ต้องทำ CPR ณจุดนั้นตามกระบวนขั้นตอน จนกว่า จะมีทีมมาช่วยห้ามนำไปส่งโรงพยาบาลเองเพราะฉะนั้นใครบอกก็มาส่งโรงพยาบาลถีบไม่ออกไปเลยนะครับอันนี้คือเรื่องจริงนะครับก็ ก่อนอื่นนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ คณะวิทยากรทั้งสองท่านนะครับที่มาให้องค์ความรู้กับคณะคุณครูบุคลากรของวิทยาลัยและก็นักเรียนนักศึกษาคุณบอกว่าวิชานี้เป็นวิชาชีวิตจริงๆนะครับเป็นวิชาชีวิตที่ติดตัวเราไป ช่วย คนช่วยสังคมแม้แต่ ช่วยครอบครัวเราเมื่อ เจอผู้หมดสติครับอันนี้นะครับเป็นสิ่งที่คุณครูและ ทีมงานทุกคนนะ อยากจะปลูกฝังให้เรานั้นมีวิชานี้ติดตัวนะครับไม่เกิดดีแล้วถ้าเกิด เราช่วยได้นั่นคือเป็นบุญกุศล นะครับก็ต้องขอบคุณวิทยากรอีกครั้งถ้ามีโอกาสก็จะเชิญมาเป็นวิทยากรบรรยายในเคสต่อๆไปครับขอเสียงปรบมือคณะวิทยากรอีกทั้งสองท่านครับ
ขอบคุณมากครับขออนุญาตทิ้งคำถามที่ทางท่านรองถามแล้วตอนนี้ผมขอถามก่อนว่า ถ้าเรา CPR ครับแล้วปรากฏว่าเรากดซี่โครงหัก ปั๊มต่อหรือไม่ปั๊ม ใครว่าไม่ปั๊มครับ ใครว่าปั๊มต่อเมื่อกี้ครูเห็นเธอปั๊มต่อทำไมปั๊มต่อ ทำไมตอบว่าปั๊มต่อ เพราะอะไร ทำไมปั๊มต่อ เขายังไม่ฟื้นแต่ที่โครงหัก โอเคครับตบมือครับผมตบมือให้น้องหน่อยครับฉะนั้นการแพทย์ที่ถูกต้องครับไม่ว่าคุณจะปั๊มซี่โครงหักหรือไม่ครับให้คุณปั๊มต่อเพราะอะไรครับเพราะถ้าคุณหยุดปั๊มโอกาสรอดเขาจะหายไปทันทีแต่ถ้าคุณปั๊มต่อแล้วเขารอดกลับมาเราจะไปรักษาเรื่องซี่โครงต่อ อันนี้ความรู้เกี่ยวกับภาษาอังกฤษครับ
คือว่าซี่โครงมันต่อได้ใช่ไหมคะอาจารย์
ด้วยกระบวนการที่โครงจะสามารถต่อด้วยตัวของเขา เองได้ ไม่ต้องมีการผ่าตัดอะไรก็แล้วแต่นะครับมี
เราก็จะตกใจไงคะพอทำซี่โครงหักผิดอะไรอย่างเงี้ย
ซี่โครงหักได้ยังไงเราต้องถามตัวเองก่อน
คะ
คุณวางมือผิดแค่นั้นเอง นั้นแสดงว่าคุณจะวางมือผิดตั้งแต่เริ่มต้นมันเลยทำให้ซี่โครงหักแต่ถ้าคุณวางมือถูกซี่โครงไม่หักแน่นอนนั้นจะตำแหน่ง ความเร็วและความลึกเท่านั้นเองขอบคุณครับ
อันนี้เขาไม่เอาความผิดเราใช่ไหมคะอาจารย์ ถ้าสมมติเราทำเขาหัก
ต้องคุณอาถามเนี่ย เรากลัวไหมที่จะกดแล้วกลัวมีความผิดว่าเขาตายแล้วเราจะโดนฟ้องร้อง กลัวไหม แต่ต้องบอกทุกคนแบบนี้ครับว่า ระบบการแพทย์ฉุกเฉิน เขาจะมีนิติกรที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายเนี่ยหมายความว่าเคสนั้นคุณมีการสั่งโทษมีการขอความช่วยเหลือระบบ119มันจะถูก record แล้วเขาจะบอกวิธีการช่วยเหลือถ้าคุณช่วยเหลืออย่างถูกต้อง แล้วมันมีกรณีฟ้องร้อง ทางสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินจะส่งนิติกรมาเพื่อเป็น ที่ปรึกษาและสามารถไกล่เกลี่ยให้เรา แต่น้อยครั้งมากครับที่จะเจอว่าพลเมืองดีให้การช่วยเหลือแล้วคนไข้ไม่ฟื้นโดนฟ้องร้อง แต่จะเจอกรณีที่คุณเจอเหตุคนแรกแล้วคุณไม่ช่วยเหลือ คุณเห็นเฮ้ยคนกำลังใกล้จะเสียชีวิตเฮ้ยไม่ใช่ญาติเราคุณเดินกลับไป มีคนต่อมาครับมาให้การช่วยเหลือแต่ด้วยระยะเวลามันช้าไปแล้วญาติไปรีกล้องดูครับตรงนั้นมีกล้องวงจรปิดเขาสามารถฟ้องร้องเอาผิดคุณได้ในฐานะที่คุณเจอและไม่ช่วย มีกฎหมายอยู่หนึ่งตัว นี่นะครับเพราะฉะนั้น การช่วยเหลือจึงสำคัญกับคนที่เจอคนแรก อยากฝากให้พวกเราคิดว่าถ้าเราจะช่วยเหลือใครสักคนอย่าถามตัวเองว่าคนคนนั้นคือใคร จงถามตัวเองว่าเราจะช่วยเหลือเขาได้อย่างไรแล้วทุกวิธีทางจะมาเองขอบคุณครับ
ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะนะคะสำหรับวันนี้นะคะกับโครงการอบรมการปฐมพยาบาลเบื้องต้นและการช่วยฟื้นคืนชีพ CPR นะคะประจำปีงบประมาณ 2569 ก็เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้ว วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะคณะผู้บริหารคณะครูแล้วก็ท่านวิทยากรทั้งสองท่านนะคะแล้วก็นักเรียนนักศึกษาทุกคนนะคะลูกเสือวิสามัญวิทยาลัยเทคนิคอ่างทองทุกคนเลยนะคะแล้วก็ขอขอบคุณทุกส่วนงานนะคะที่วันนี้นะคะเตรียมความพร้อมได้อย่างดีมากๆเลยทุกคนให้ความร่วมมืออย่างดีเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะการอบรมก็เสร็จสิ้นสมบูรณ์ขอเสียงปรบมือให้กับงานนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนนักศึกษาด้วย